อ่ะสวัสดีสวัสดีเออเออเออเห็ดเพียงอยู่ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ไทยลาวต่างประเทศโดยโลกโลก วันนี้วันเสาร์วันที่เจ็ด เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบ เก้าพี่น้องพรุ่งนี้เลือกตั้งสสสภาสมาชิกแห่งชาติ ไทยแลนด์แดนสยามเอาเอาเลือกเอาพี่น้องเลย เลือกมากก็คือสิบก คือเก่าเขาละ จังใดก็ยังเห็นเวียกเห็นงานที่เก่าเฮาก็ได้ จักเพิ่นสิซอยยังได้ก็ยังดีพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญ
กินเว้ยน้ำหวาน น้ำอ้อย
อยากได้คนดีก็เลือกเอาพี่น้องพรุ่งนี้ มันจะมีอยู่บ่คนดีนี่ ห้างพวกกระเทินเนาะชีวิต
ได้ไปเลือกน้ำเขาเว้ย
หาบ่มานก็เอาใหม่เด้อพี่น้องเด้อบ่มานก็เอาใหม่นะครับผม
หมานแหละว่าสามศูนย์ไปนะ
เออ บ่ได้ปังบ่ได้มานมุมบ้านนี่เนาะ
มีอาจารย์ก็ยังถือ
สามศูนย์ศูนย์สามแล้วก็ สามสาม แล้วก็เจ็ดสามเอ้า ผู้ใดได้ก็ดีใจนะผู้ใดบ่ได้ก็เอาใหม่พี่น้องผู้ใดได้ลายก็ให้ค่าน้ำชากาแฟค่าเน็ตบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
มีอาจารย์ มีอาจารย์กระถืออาจารย์กระถือ สองคนกับที่พันแหละ อืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามหลายๆเยอะๆนะครับเฮงเราด้วยทุกท่านทุกคนอยู่ดีมีแฮง ชีวิตประจำวันพี่น้องออกจากเฮือนไปเวียก
น้ำอ้อยแท้แซ่บ
ไปเหตุงานหาเงิน ออกจาก งานเข่าเพื่อน วนเวียนกงเกวียนกันอยู่นี่ ไปทางใด
คักเลยนะบัดนี้นะ
ตำดากซะเนาะ
บ้านนะ งานขายเครื่องนะคะคัก
สวรรณเขตสวรรณเขตอากาศจะมัวมองอยู่พี่น้องคล้ายๆมันใกล้จะมีฝนมีอย่างแหละแบบ มองไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เกิดฝนตกห้ำดอกหมากม่วง เดือนสองก็ผ่านไปวันที่เจ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย วับวับเข้ามาอีกแล้วครับ ฮะรอติดตามพี่น้อง กาแฟกันพี่น้อง กาแฟถุง อันดับต้นๆสวรรณเขตตอนมาใหม่ๆพี่น้องแต่ตอนนี้มีครบชุดแล้วพี่น้อง มีทุกแนวถนน เอ หนึ่ง อา หนึ่ง เฮา นครไก่ซอน ได้แบบนี้ทั่วประเทศดิป้าตัวพี่น้องเลย สมเสยสมเสยสมเสยนี่ อ่ะจังได้ก็ค่อยขึ้นค่อยคลานไป สำหรับ สวรรณเขตเฮา พัฒนาไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยพี่น้องมันหักได้เองมันดอก คำว่าไม่หยุดมันก็สิ สำเร็จเพิ่นว่า ทางหน้ากับวงเวียนอาเซียนเนี่ยพี่น้อง อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเวลาเยอะๆนะครับ วงเวียนอาเซียนวงเวียนอาเซียนงามๆ
รถเลย งาม
ไปซ้ายไปบึงวะธาตุที่ห้างพี่น้อง ไปขวากับเข้าเมืองคือเก่า ไปหน้ากับเข้าเมือง
อือหือ
ไปปากเซ สารวัตรอัตตปือเซกอง ออก อุบลไทยแลนด์ออก สตึงแตรง กัมพูเจียปูชาพวกอะไรพี่น้องเนี่ย นี่มานี่ก็ซื้อของทะเลอีกพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็สิมานี่ได้อพี่น้อง ซื้อของทะเลเพื่อไปหาเงิน มาซื้อน้ำมัน มายามอ้ายแน
โอ้ขึ้นขี่ล้านเลยบัดนี้
่ มือบุญธาตุหลวงเซิน
ถามมันเนี่ยกินอยู่น้ำบะ
กินอเมซอนกินอเมซอน
ด้วยกี่ร้อย กี่ร้อยล้านนั่นเบิ่ง
นี่พี่น้องอเมซอนเนี่ยพี่น้องเด้
ตัวเลขมันพ้น แบบโตเนี่ย
อ กินกาแฟชีวิตประจำวัน มื้อละสองแก้วมื้อละสองจอก
กินคำตาไปบะ
เอ้ยหาเงินตั้งศูนย์ช่วงล้อรถอีกก่อนเดี๋ยวไปหน่อย
นี่เลย
มันคือ ฝืดๆอย่างใดก็บ่รู้
ตั้งบ่เลย
โอเคครับพี่เฮงเราทุกท่านทุกคนบ๊ายบายครับ
เราตั้งอยู่
สุดท้ายก็มาห้านี้คือเก่าพี่น้อง ทึกๆพี่น้องเส้นพ้นสวรรค์เอา ซื้อ วนเวียนอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ ของแห้งของแห้งเครื่องย่อย อ่ะรอติดตามพี่น้องเฮงๆรวยๆครับ ริมโค้งเด้อพี่น้องเด้อริมโค้งเด้อพี่น้องริมโค้งนะครับนี่ ถนนเลขที่สิบเอ็ดพี่น้อง ตรงไปนี่ขึ้นฮอด เอ่อเซยงไผ่หนองบกท่าแขก ออกเวียงจันทน์เหมือนเดิมพี่น้องครับจีนบนประเทศนี้ก็ได้ ถนนเลขที่สิบเอ็ดเด้อเพียงเด้อ ข้างใต้นี่ก็ออกพูดแล้วพี่น้องถึงปากเซ ถึงอุบลช่องเม็กพูดแล้วพี่น้องข้างทางหลังนี่ นี่จะประมาณนี้พี่น้อง งามหรือบ่งามก็มาสัมผัสเอาเองเด้อพี่น้องเด้อสวรรค์เขตสวรรค์บนดินอันนี้กระดานเฮือเก่าเฮาสมัยยิมบุวิสะพานมาออมาความกันอยู่นี่พี่น้องเพื่อสิฮอดมุกดาหาร ครึ่งชั่วโมงนี่ ตอนนี้ก็ตกงานไปเรียบร้อยนี่ก็ได้ สิเฮ็ดหยังต่อยังไม่รู้นี่งามหรือบ่งามเบิ่งเอาพี่น้องนี่ อันนี้คือฝั่งสะหวันนะเขตกว้างใหญ่ไพศาลทำสิอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ตีบ่ได้ตันเด้อ เออ มานั่งซิวๆหับลมบรรยากาศ ไหว้พระแล้วหรือว่าไหว้ศาลหลักเมืองแล้ว ไหว้พญานาคแล้วนี่ อันนี้ก็พระใหญ่กำลังที่เกิดขึ้นก็คือว่าสามสิบกว่า เม็ดบ่ ก็สิมองเห็นทิวทัศน์ เอ่อแขวงสะหวันนะเขตหรือมุกดาหารนี่ก็ศาลหลักเมืองนี่พี่น้อง เจ้า แสนคำลงท่า กุปกปักหักษาเด้อพี่น้องเด้อนี่ อันนี้คือฝั่งสะหวันนะเขตเฮา ลำลำรวยๆอันนี้ ขวามือกระบอนกวดรถพี่น้องพรบรถ เทคนิคมันว่ามากวดอยู่นี่เด้อ นี่ อืมเฮา ของเฮาวันที่ยัง เก้าบ่ ลืมละ เออวันจันทร์บ่ <laughs> จะไปกวดเทค นั่นใหม่จะไปต่อ ต่อนั่นใหม่
คือวันที่เช้าเก้าบ่
นี่จะประมาณนี้ครับ เนี่ยน้ำโขงกระบกแห้งกลางดอนเริ่มเป็นเกาะเป็นดอนขึ้นมาแล้วเด้อพี่น้อง นี่จะประมาณนี้ครับ เอากดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหลายๆพี่น้องเอ้ยอยู่ตำบลหนใดก็ได้ กดติดตามช่อง YouTube ช่องเพจช่องเพจ chanthone ช่อง TikTok กดเข้าไปติดตามไว้หลายๆเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเพื่อจะได้
วันที่เช้าเจ็ด
โชคได้เฮงได้รวยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆทุกท่านทุกคนอยู่ดีมีแฮงนะครับ เฮงเฮงปังปังรวยรวย บายบายครับ
สิพากันอยากได้ลา